ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับรายการฟีฟ่าฮาร์ดคอร์นะวันนี้ขอกันมามากมายเหลือเกินนะวันนี้ก็ได้เลิกทำเสียทีนะฮะไม่ได้ทำมาเป็นเดือนแล้วนะวันนี้เราจะมาประเดิมต้อนรับโคปาอเมริกากันเลยนะครับเราจะมาเล่นทีมในอเมริกาใต้กันเลยนะฮะทีมชาติไหนก็ได้ที่อยู่ในอเมริกาใต้เท่านั้นลุยกันเลยวันนี้เราจะมาเล่นทีมอะไรกันดีครับ
โคลัมเบียครับ
โคลัมเบียผมนะครับวันนี้จับคู่กับน้องโอ๊ตนะครับส่วนเดอะเม้งนะครับมาพร้อมกับ
มาได้
player ใหม่ครับผมตบมือต้อนรับพี่ป๊อปหน่อยครับ พี่ป๊อปนี่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากฟีฟ่าออนไลน์สามแรงเท่าไหร่แรงเท่าไหร่
พันสี่
พันสี่ พันสี่กว่านะครับก็ไปได้พอไปได้เอาเป็นว่าพอไปได้แล้วกันนะวันนี้แพ้นะครับกติกานะครับแน่นอนนะผมฟีฟ่าฮาร์ดคอร์นะเล่นแพ้ต้องมีบททำโทษโดนยิงต้องเจ็บตัวแน่นอน
หนักๆเน้นๆ
นิกวันนี้เน้นเน้นหนักๆเลยนะครับนี่ครับผมโค้กซีโร่ครับผมเราจะมากินโค้กซีโร่กันนะฮะเฮ้ยมันมัน
สุขภาพด้วย
มันโหดมันโหดตรงไหนวะครับโค้กซีโร่นี่ครับผสมนี่เลยครับผมวาซาบินะครับยังไม่หมดนะครับพริกป่น
ร่างกายโอ๊ตรับไหวปะเนี่ย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ผสมสามอย่างเขย่าเขย่าเลยนะครับโดนยิงหนึ่งเม็ดซัดเลยหนึ่งเป๊กหนึ่งช็อต
เต็มเป๊กไหม
เอาตรงนั้นเลยเอาเต็มเป๊กเต็มเป๊กเลยเต็มเป๊กเลย
ตายไหม
เอาตายเลยนะฮะหนึ่งเม็ด หนึ่งหนึ่งถ้วยเลย
เต็มเป๊กไหมถามอีกรอบหนึ่ง
ไม่สนใจสุขภาพพี่
ป๊อปมันคงผมไปซ้อมละ
อ๋อโอ้ไปซ้อมกันมาด้วยนะฮะ
ตาไปผมไปซ้อม
มา วันนี้เรามาเล่นอาร์เจนตินากันครับผม
ผมโคลัมเบียครับ
มาโคลัมเบียเชียร์ได้ครับเอ็กซ์ครับ
สีแดง
มา ลุยกันเลยครับ
ไปป๊อปสีอะไร
พี่ป๊อปสีอะไร
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่รักษาทรงรักษาทรงเข้าก่อนเข้าก่อน
โอเค
มึงจะโดน
โอ๊ตโอ๊ตอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเกม
ฮัลโหลฮัลโหลมิงฮัลโหล
เอาของไว้นั่นแหละนั่นแหละไม่ไป
กลางกลางโอมาเลยโอมาเลย
โอ้ยไปว่ะ
ทีเดียว
ส่งสลึกเลย
ป๊อปป๊อปมา ฮัลโหล
ใจเย็นใจเย็น
พี่ยังไม่มา
มาดิ
ใจเย็น มิงไปดิ
เข้าดิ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 กูกูกูดักกูดักอยู่กูดักอยู่เข้าดิโอ๊ตไม่เข้าสักทีว่ะ
มิงไปหน้าประตูดิ ฮัลโหลมงดิฮัลโหล
ไปพี่
เราไม่ต้องรีบ
เข้าดิ
ฮัลโหล
เก่าเวลาเดิม
ฮัลโหล
เออเขี่ยวมาวิ่งไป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 
มิงประคองพี่ดิ
สวยว่ะพี่ปุ้ย
นี่ไอ้เหี้ยลึกว่ะ
ฮัลโหล
เสียดายว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมิงไป
ซ้อนผมซ้อนผม
ใจเย็นใจเย็น
มามาวันดูมาดูอยู่จ้องว่ะ
นี่ไงไอ้เหี้ยลึกอีกแล้วอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยขอโทษ
มันสูสีเลย
เจอกันข้างหน้าเจอกันข้างหน้า
ฮัลโหลมิงฮัลโหล พี่มงเช็ดแล้ว
สวย
เม้ง
สวยงาม
เจ้าไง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 
อะไรดิ
เฮ้ยเจ็บ
มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เมื่อกี้แบบนี้เมื่อกี้ผมหน้าเศร้า
เดี๋ยวเอ้ ยเมื่อกี้พี่บอกจะส่งหรือจะยิงโอ้
เช็คเช็คบอกเช็คเลยตัวเช็คเลย
โอ้โหเหี้ยเลย
เช็ค
นี่นะฮะนี่นะฮะอันนี้มองไม่เห็นนะครับแต่ Wasabi นะครับลงมาแล้วนะฮะ
สอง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 
นี่ครับซองครับโอ้โห
นี่สังขยนี่อะไรอะสังขยาเหรอ
เขียวอีเลยอะ วาซาบิแต่แบบว่าเป็นซอสเป็นซอสวาซาบิ
ขนาดนี้ไม่ต้องซีโร่แล้ว
ซิโร่ครับซิโร่ครับ
ไม่มีความวงความหวานให้เลยอ่ะต้อง
ซิโร่นะฮะ
พอแล้วเอา
ใครคิดว่าเอาซีโร่เนี่ย
พี่หนูอะ
อันนี้ไม่น่าจะรักษาเนี่ย
พี่หนูนะฮะ
ป๊อปไม่มีขี้หนูสวนไหม
เอาเย่ เย่ เอาอันนี้ก็รั่ว
ผมคิดว่าคิด
ซ่าครับ
คิดที่แรกคิดว่าอย่างนี้เอาวาซาบิป้ายป้าหนึ่งแล้วดอกโค้กอย่างนี้นี่เถื่อนเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
โอ้โหดูสี
ดูสีไม่น่ากินเลยนะฮะสีแบบ นรกอะ
เฮ้ยเสียงมันดังซูซ่ามากเลยอ่ะ
มันทำปฏิกิริยากันอยู่
เสียงมันดังเสียงมันดังฟูฟูฟู
เดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้โอ๊ตก่อนนะ
เฮ้ยพี่เปิดมาดิ
ไม่เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน
อะไรเดือเดือ
เออพร้อมกันพร้อมกัน
เราพร้อมกัน
เดือ
พร้อมกันพร้อมกัน
เดี๋ยวเสร็จเราพร้อมกันดิ
เดี๋ยวก่อนดื่มดื่มนี้เพื่อเธอนะ
พร้อมกันพร้อมกัน
ดื่มนี้เพื่อเธอ
คุยโดนไวมากเลย
กลิ่นมันไม่ได้ว่ะ
ของจริงอะ
เออพี่ลองดมดิไอ้เหี้ย
มึงจะมาอ้วกใส่กูนะ
กลิ่นมันเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนปูอัดอ่ะ
กูอัดเหรอ่ะอย่างเงี้ยอร่อยเลย
ถ้ามันวิ่ง ถ้ามันวิ่ง
เอาโอ๊ตมาแก้วเลยโอ้ตายแล้ว
พี่เปิดได้
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นมันดีด
ผมว่ามันกินไม่ได้เหรอพี่
เออ
อุ้ยดูดิมันมีฟองฟองดันมาตลอดอะ
กลิ่นมันดีด
ว่าแดกไปเดี๋ยวตดเดี๋ยวเลยใช่ไหม
มันดีดแบบว่าพอจะเข้าไปมัน
โอ้
เฮ้ยอันนี้หนักว่ะอันนี้หนักว่ะ
เด้งดีดมันเด้งออกมา
ใช่เหรอ
ขมขม
เดี๋ยวมันมุดมันตรงนี้ตรงนี้มันทางนู้นดิ
ไปเตรียมโถ ไปเตรียมโถ
อ้วกเหรอ
ไม่ได้ว่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ว่ะไอ้นี่ผมไม่หมด
เอาให้หมดไปเลย
ไอ้ผมไม่หมดว่ะ
ของใครของมันไอ้เหี้ยจะอ้วก
เออจริงนะเว้ยมันจะอ้วกจริงนะเว้ย
มันจะอ้วกมันแบบอย่างเงี้ย
ไม่ก็ดูดิดูก็เห็นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่กูกินไปเยอะแล้วนะโอ๊ตไม่กินเลยเหรอ
มันกิน
เอาไอ้เอาเอ้ยยังไม่โดนนี่หว่าเอามาไม่ได้ว่ะ
มันกินไม่ได้ว่ะ มันกินไม่ได้ว่ะบอกก็บอกเลยไอ้เหี้ยมันกินไม่ได้ว่ะ
มึงบึ๊บไปเลยดิ
กินได้เด็กกั้นใจเด็กเนี่ย
บึ๊บเหมือนตอนเมาเหมือนตอนเมาปุ๊บ
บีบบีบบีบจมูกบีบจมูก
ไปเตรียมโถว่ะ
เออบีบจมูกแล้วซับไป
ไม่ไหวแล้วเว้ยเหี้ยเหี้ย
เย็ดเย็ดปิดปากสั่นเมื่อกี้
โอ้ได้โอเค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 
เฮ้ยเหี้ยนี่มันหนักจริงว่ะ
ไม่หนักหรอก
เอาพี่เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่า
ก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวรู้ก็เอาดิมึงก็รีบกินเลยนะไอ้เปล่ากูคึกแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว
อย่าคึกเยอะ
แพ็คแพ็ครักษาทรงรักษาทรงรักษาทรง
น่าเกลียดอย่าน่าเกลียดนี่มันนาทียี่สิบนะรักษาตรงน่าเกลียด
โอ้
เนี่ยมา
เอามาทางนี้เนี่ย เอาทางนี้
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมสีอะไรวะ
สีอะไรสีอะไรวะ
ผมสีเขียว
เหมือนเดิมพี่ป๊อป
ฮัลโหลเม้งฮัลโหล
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โอ๊ตไอ้เหี้ยไม่ไหวนะเว้ย
ป๊อปมาที่เดิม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 
โดนอีกไม่ไหวนะมึงสกัดมึง
ที่เดิมที่เดิม
ไม่ไหว
สกัดไปเลยมึงสกัดไปเลย โอ้
เม้งโอ้ยอะไรอ่ะ
เปล่า
ฟา
อะไรอ่ะ
พี่อ่ะ
วฟาวฟาว
เฮ้ยจุดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่นอกกรอบนอกกรอบไม่ใช่จุดโทษ
ครั้งนะ
โอ้นึกว่าโดนใบแดงไอ้สัตว์
อีกครั้งนึงนะแดกอีกครั้งนะอีกครั้งแดกอีก
เฮ้ยบอลด้วย
โอ้
ครั้งนะ
โอ้ยใครเสียบวะ
ยเกือบอ่ะ เกือบอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
ใครเสียบวะ
ฮัลโหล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 
มึงสกัดเลยสัตว์ มึงสกัดเลย
ผมไม่อยากกินนะพูดก็พูดเลยไอ้เหี้ย
ผมก็กูก็ไม่อยากกินเคลียร์ดิ
เฮ้ยเหี้ย
เคลียร์ดิ
ป๊อป
ใจเย็นใจเย็น
ไปนู่นขึ้นไปนู่นขึ้นนู่น
อย่าเสียบนะ
ไม่เสียไม่เสีย
มาเข้ามา
เฮ้ยเข้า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 เลย
เหี้ยว่าวอ่ะ
มา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเม้งมงมงมง
อย่า เออ
ไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาบอกบอกเขาบอกเถอะแม่ผมไม่เอาเลย
เฮ้ยรับรับรับ
ดีดิเล่นดีดีดิเดี๋ยวเขา
ไปแล้วเนี่ย
ไปเลยเข้าไปเลย
โอ้โหเยี่ยโอ้โหเยี่ยมันแข็งกว่าว่ะ
เออใช่ฮัลโหลเม้งฮัลโหล
โอ๊ต
เยี่ยกลิ่นมันออกแล้วอ่ะ
มึงอย่าไป
กลิ่นกลิ่นมันออกจมูก
โอ้ย
เอาจาน
อะไร
เอา
โอ้
อ่ะโอ้
เอาเอา
เหี้ยอะไรวะโอ้คุยอะไรวะ
โห เหี้ย
หน้าโกหน้าโกเม้ง
กินด้วย
เดี๋ยวหน้าโกเม้งหน้าโก
ฟาวคุยอะไรวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอา
ไอโอ๊ตเล่นไม่เล่นไม่เหมือนเดิมอะเนี่ย
ด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้น
ดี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 เดี๋ยวก็ได้โดนแดกมึงอยากโดนแดกอีกเหรอ
เออ โอ้โหแรงไป
ไม่อยากอ่ะ
เออมึงก็เล่น
แรงไปแรงไป
เดี๋ยว
ดีๆดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
แต่ดูเล่นเล่นไม่เหมือน
แรงไปแรงไป
ดูดูกันดิ
เดิมเลย
แรงไป ฮัลโหลเม้งฮัลโหล
ขอสักลูกวะเหี้ย
เอา
โอ้โหเม้งโอ้โห
เรียกความมั่นใจก่อนวะ
เข้ามาเข้ามา
เออรีบมาดูดีดีดีมง
ก่อนวะ เรียกความมั่นใจก่อนวะ
เคลียร์เคลียร์
เออ มามา
เข้าเลยเข้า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 บีบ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 
นี่นี่
จ่ายไปแล้ว
บีบบีบเขาล็อกเขาล็อก
พี่เออมามา
โดนบังโดนบังโดนบังโทษทีเอาเยี่ยมดิ
ตรงนู้นตรงนู้น
มามา
เออ ไปใจเย็นไหมสวย ไป ฮัลโหลนี่นี่นี่ โกลาโดแรงกว่าอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยโคลาโดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกลาโด
คนละคนละคนละสองคนแล้วพี่ป๊อป
เอาไว้
อะไร
สองคนแล้วพี่ป๊อป
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จั่ว
โอเคเฮ้ย
พี่ทำไมพี่ทำงั้นอ่ะ
โอ้ย
จุดโทษจานโอ้โห
โอ้ ย
จานเฮ้ยมันจุดโทษเหรอเม้งเข้าไปก่อน
เดี๋ยวสวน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 
ลงเข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่เข้าพี่เข้าพี่เข้า
ไม่ปุ้ย
พี่จ่ายไม่ได้พี่กดแล้วพี่กดลองแป๊ะแป๊ะแป๊ะนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ น่ากลัวไป
พี่กดแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
สวยป๊อป
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ๊ต
พูดก็พูดเลยไอ้เหี้ยมันไม่อยากกินเลยว่ะไอ้เหี้ย
ลงมาลงมา
ออก
โอ้ย
หมดแล้วไงโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรก
อะไรดิ
ได้ได้โอเคโอเค
หน้านั่นไป
อะไรไม่เอา
ลูกนั้น
ไม่ใช่ไอ้แหยงเลยว่ะไอ้เหี้ยโดนไปคำเดียวผมแหยงเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออ เออแหยงเลยพี่ยังแหยงเลย
มา
เหี้ย
เห็นเห็นกินแล้วไม่อยากกินเลยว่ะ
มา
ไอ้เหี้ยกินออก
พี่ป๊อปไม่ได้กินอยู่แล้วพี่
ไม่เกลียดเลยแต่ลูกนั้นน่าจุดโทษอ่ะ
อะไรหยุดโทษพี่แม่งเตะไม่บอกพี่
เอามิ้งเตะเหรอ
เออ
ไม่เอาดิ
เข้าดี
ใจเย็นดีใจเย็นพี่ยังไม่มา
กิน กิน
เข้าดิ เข้าดิ
เข้าแล้วไม่เอากินดิพี่ ไม่เอากิน
ดิ
แม่งสวย
โอ้มึงเล่นไม่มีสมาธิเลยอะ
สวย ไม่ออกไม่ออกอ๋อ
อ้าว
เล่นไม่ได้ส่งที
แทง
สวยปั๊บ
อะไรน้อยเออ
อื
อืม
ม
แรงมาหน่อยวะ
มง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  เฮ้ยเฮ้ย
เร็วหาช่องดิ
เข้าดิเม้งเข้าเขาล่างมาแล้ว
หาอยู่
โอ้โหเฮ้ย
อืมไม่มีช่องเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ออกไซด์ออกไซด์ออกไซด์ไอ้เหี้ยเออ
เอาตายเอาตายโอ้โห
แม่งออกไซด์
เกือบ เกือบเกือบ
ไอ้เหี้ยออกไซด์
อดอดดีใจเลย
อยากให้ชิม
ออกไซด์
เจอหน้าประตูเจอหน้าประตูเมื่อกี้
เลย
ยิงดิ
ยิงแล้ว
อะไรอะไรอะไรโอ้
ทำอะไรอ่ะ
ยิงกันจะได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรู้จักเลยว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลย
ทำอะไรอ่ะทำอะไรวะ
จุดโทษจุดโทษ
บางผักโอ้โห
ซาพาต้า
โอ้โ
ยิงแล้ว
จุดโทษจุดโทษ
ห
ทำอะไรเขาอ่ะ
สปาร์ต้า
เฮ้ยออกขาเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่จบยังไม่จบเม้งยังไม่จบเม้งมันยังไม่จบเม้ง
ไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษ
เม้งมันยังไม่จบเม้ง
แม่งยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
เม้งมันยังไม่จบ
จบไปแล้ว ชิจัง
ไอ้เหี้ยรู้ทันได้ไง วะ
bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลม
ทำไมไม่ยิงมุมไปอย่างนั้นน่ะ
เจอข้างหน้าเจอข้างหน้าเจอข้างหน้าเม้ง
ไม่หักไปเลยอะ
โคตรแค้นเลยตอนนี้
เจอข้างหน้า
จุดโทษเองทำไม่ได้คิดดูดิแค้นขนาดไหน
เหรอวะ
เฮ้ย
ยิงดิ
ยิงแล้ว
โอ้
เคลียร์เคลียร์
ยิงเหี้ยเลยมึงวะไอ้สัตว์
เม้งเอาไปเม้งเอาไป
คุยยิงคุยมาก
แทงแทง
สวยปั๊บ
โอ้ยไอ้ออฟ ทำมันต่อเวลานั้นยังเยอะออกมาเอาหมดเลยได้ไหม
อุ้ยจบห้าทีเลยเหรอ
เม้งเสียบ
อุ้ย อุ้ยนี่มันเปิดอ่ะ
อ้าว
อะไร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 
อ้าวเฮ้ยโอ้ เล่
อะไรอ่ะ
เหี้ย
เอาอะไร
อะไรอ่ะ
เม้งทำอะไรวะ
ไฟแดงเลยอย่างเงี้ย
เล่
สกัดสกัด
โอ้โห
เงี้ยลูกเดียว
ใบแดงเลย
ใบแดงแต่ว่าหมดเวลาแล้วไง
เอาละเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัว
เป็นตัว
เปลี่ยนทำไมแล้วมันหมดเวลาแล้ว
ขอเปลี่ยนตัวก่อนขอเปลี่ยนตัว
หมดเวลาแล้ว
ขอเปลี่ยนตัว ขอเปลี่ยนตัวก่อนได้ปะ
เป็นตัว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 เดี๋ยว
อ่ะเป็นตัวก่อน
แต่ฟรีคิกลูกนี้ก็น่าเข้าอ่ะ
ไม่น่าเข้าหรอกมันยี่สิบเจ็ดหลาผมไม่เคยยิงยี่สิบเจ็ดหลาเข้าเลยนะ
ไม่เข้าเหรอ จะส่งวันไหน
โอ๊ตไม่เอาโอ๊ตจัดการเลยจะส่งหรือจะยิงแล้วแต่โอ๊ตเลยดูแล้วเราไงเราก็
ยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย
เฮ้ย
พี่ปุ้ย
ไม่ยิง อะไรวะเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปพอดีแล้วหนึ่งหนึ่งไง
ล้ำหน้าวะเนี่ย
ไม่ล้ำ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 
เอาแล้วเนี่ย
ต้องกินนะฮะแหมเกือบไม่ได้กิน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้มาร์กว่ะผมไม่รู้ว่าจะส่ง
เออ พี่นึกว่าจะจะส่งเฮ้ย
อ่ะ
อุ้ย
เยอะไปเปล่า
ไม่
น่าเกลียดวะเนี่ย
ไม่น่าเกลียด
พอดีเลย
น่าเกลียดวะเนี่ย
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
ถาม
น่าเกลียดวะเนี่ย
ถามเอาถามโอ๊ต
ไม่น่าเกลียด
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เยอะเลย
นี่นี่เอาถึงชีวิตเลยปะเนี่ย
ไม่เยอะ
ถ้าพี่โดนต้นเกมพี่จะเป็นเหมือนผมผมเอามาผมบอกแค่นี้จริง
อย่าเยอะนะอย่าเยอะ อย่าอย่าเยอะมากอย่าเยอะมากไม่ไม่ต้องต้องคนคนก่อน
ก็ใช่ไงพี่เหี้ยผมรวนเลยอะ
คนแล้วก็
มีคนมีคนมีคน
ไม่คนคนแล้วกึบเลยเออคนแล้วกึบเลย
เอากึบเลยกึบเลย
ยุบเลยเหรอ
คือเลยบอกให้ดันดัน
ค่อยๆค่อยๆสักสองสามกึบก็ได้เอาเม้งเอาแล้วครับเม้งเอาแล้วครับ เม้งเอาแล้วครับ
บอกแล้วมันมันห้ามหายใจไว้พี่
โอ้โหเฮีย
ห้ามหายใจ
ห้ามหายใจ
นายจับกล้องหันหน้ากล้องหันหน้ากล้องหน่อย
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้
บ้า
เอากินไปแล้วเหรอ
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้
กินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้อะไรเราเหลืออีกตั้งเยอะเอา
อืม
ผมโดนมาแกเดี๋ยวโอ้โหพี่ป๊อปใช้ได้ป่ะ
เอาเลย อุ้ย
อร่อยอร่อยทำหน้าเด็ด
เอ้ยคืนเลยพี่ป๊อปของไม่หายใจไง
ห้ามหายใจห้ามหายใจแม่
เออถ้าไม่หายใจยังไม่รู้อ่ะจริงๆเออ
แต่พอหายแต่มันต้องหายใจจังหวะสุดท้ายอยู่แล้วไง
ครับ
โอ้โห
น้ำเหี้ยอะไรเหี้ย
แต่มึง ไม่ได้ประกบตัว
ไม่ได้ประกบ
กู
เออ
ตัว
น่ะชวนคุยกันอยู่
ไม่เออนึกว่าจะยิงเลยเมื่อกี้พี่เลยไม่ประกบหรือเปล่า
กลับตัวยิงสวยอะกลับตัวยิงนึกว่าจะไม่เข้านะไม่งั้นสิ้นหวังเลยใช่ป่ะถ้าไม่เข้านี่สิ้นหวังเลยอะ มาเอาดิโอ้ยนานแล้วเนี่ย
หมดเลย นี่ นี่หมดเลยหมดเลย
หมดเลยนะเอาหมดเลยครับผม
เฮ้ยไม่ไหวว่ะอ้วกว่ะ
พี่ป๊อปหมดเลยเนี่ยป๊อปลุยเลย
ขอเป่งหน่อย
พี่ป๊อปใช้ได้ป่ะ นับ นับอ่ะ หมด
น้ำเปล่าน้ำน้ำ
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
อะไรไม่ไหว
ผมบอกแล้วไอ้เหี้ยแม่งอ่ะ
อะไรไม่ไหว อะไรไม่ไหวพี่ป๊อปช่วยได้นะครับ
มัน
โอ้โหพี่ติดฟันด้วย
มันมีเนื้อเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่ไหวว่ะพี่
ไอโอ๊ตกว่าจะตั้งเกมได้นาทีเจ็ดสิบอ่ะเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งเห็นต่อบอลตรงนั้นโอ๊ตมันเล่นลวนเลยอ่ะมันโดนมันลวนเลยไปแล้วครับ ไปจริงเหรอเนี่ยอ้วกจริงเหรอ
จริงจริงมันมันเกินไปเนี่ย
เฮ้ย
มันมันหวานมันเค็มมัน
เหี้ย
เอ้ย อ้วกเว้ยอ้วกจริงเดอะเม้งอ้วกจริงนะครับ
มัน
ไหวไหมเนี่ยพี่
ถ้าใครอยากรู้ว่าโหดไม่โหดนะครับลองดูได้นะครับ
ไม่ไม่ไม่แนะนำ
แต่โหดจริงนะครับแต่ว่า Golden Goal เลยครับผม
เข้าไปเลยไหม
ใครแพ้ไม่เอา Golden Goal เลยครับใครแพ้โดนหนักครับ
เออ เฮ้ย
กอริโก้นี่คือแป้งเดียวชนะเลยเหรอ
อ๋อ แต่
ใช่แป้งเดียวชนะเลย
แต่อย่าลืม เราเสียเปรียบนะโดนใบแดง
เอาก็
เออเย็ดเป็ด
ก็เสียบกันเองอ่ะ ก็เสียบเองอ่ะมา
ฮัลโหล ไม่เข้าฮัลโหล
เอา
ป๊อปมามา
นี่ไง โอ้ยเขาบีบเกมแล้วอะ
บีบมาบีบมา
ส่งมาไปดิ
ไปแล้วไปแล้วเหี้ย
เม้งฮัลโหล
ก็ส่งมาพี่ก็ต้องไปแบบนั้นว่าไม่ถูกป่ะ
โดนโดนโดน อ้าว
จานคุย
ไม่ไม่ไม่จานบอกจานบอก
คุยเหรอคุยเหรอจำคุยเหรอ คุยเหรอ
เฮ้ยแต่น่าจุดทั่วแล้วนะ
มึงคุยเปล่า
ไอ้เหี้ย
เม้งเม้งเม้งโอ้โหข้าวโพด
พี่ผมหาว่า
ใจดิพี่
เฮ้ย
โอ้ย เม้งหาบอลไม่เจอแล้ว
เชี่ยโทษทีโทษที คุยเอ้ย
เม้งหาบอลไม่เจอแล้วอ่ะ
เนี่ยเออโทษทีโทษทีโทษที
เม้งหาบอลไม่เจอแล้วอ่ะ
เออหน้าหมอชิดหมอชิด
เม้งอะเตะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเม้งไปไหนอะ
เฮ้ย เอ้าบอลไปถึงนู่นได้ไงวะเฮ้ย
ยังไงยิงไหมยิง
เฮ้ยไม่อะไอ้เหี้ยเคลียร์ว่ะ
โอ้ย
ใจเย็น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 อาการออกอาการออก
อาการออก
อาการแบบว่าอาการแบบขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นะ
โอ๊ตไม่ไม่
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่นะ
เฮ้ยไม่อะเฮ้ยไม่อะเฮ้ยไม่อะ
เม้งเม้ง
ตามตาม
เข้าไปดิเม้ง
เฮ้ย
หน้าหน้า
อะไรทำเนี่ย
ไม่รับไม่รับ
โอ้ยเรียบร้อย โอ้ดูดีใจท่าดีใจโอ้
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยล้ำหน้าเลยเหรอเหี้ย
โอเคโอเค
เรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่ง
ถือว่า ถือว่าสูสีเราโดนใบแดงด้วยโดนใบแดงด้วย
สวยสวยสวย อ๋อโดนใบแดงนะครับผมมีพลิกเกมนะครับผม
อ่า โอเคโอเคโอเคได้อยู่
อ่ะลุยกันเลยครับผม
ยอมยอมครับยอมยอมโดนใบแดงโดนใบแดงยอม
สองหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วพี่
ยอม
ไม่ไหวแล้วก็ต้องไหวนะฮะ
อืมเฟดใหม่แล้วอ่ะ
ลุยกันเลย
ขนาด
ไม่เป็นไรไม่ช่วยไม่ช่วย
คนเดียว แหยงเลยว่ะไอ้เหี้ยโดนโดนไปคำเดียวแหยง
เสียดายนะจุดโทษอ่ะ
หมดแล้วหมดเลย
เอาคลิปเดียวเลย
หมดหมดหมด
หมดเลย
หมดหมดหมดเลยหมดหมด
นะ เอาเลย
หนึ่งสองสามหมด
โอ้โห
โอ้ โอ้
อืมพอ
เรียบร้อยนะฮะสองหนึ่งโอเคก็จบกันไปเท่านี้นะสำหรับฟีฟ่าฮาร์ดคอร์ในตอนนี้จริงๆมันยังมีเหลืออยู่นะฮะ
มีพาราป่ะ มีพาราป่ะ
แต่ให้กินคนแพ้กินบอกตามตรงคือผมกลัวติดคุก <laughs> คือให้กินก็คงไม่ไหวนี่กลิ่นดูดิกลิ่นยังมาถึงขนาดนี้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อนะฮะว่าหนักจริงนะครับผมไปลองดูได้นะผมโค้กซีโร่นะครับ วาซาบิ
เดี๋ยวกูเททีมงานดีกว่า
พริกป่นอีก
เทที่ไง
<laughs> โหดสัสๆเลยนะฮะ สำหรับบทลงโทษนะครับในฟีฟ่าฮาร์ดคอร์ในตอนต่อไปนะครับจะเป็นอะไรดีนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยนะครับผม
ยกเว้นนะครับ
ยกเว้นอันนี้แล้วนะครับไม่เอาอันนี้แล้วนะครับไม่ไหวนะครับลองประดิษฐ์ประดอยมาเลยจะเป็นกินก็ได้นะครับจะเป็นทำโทษแบบไหนก็ได้นะครับลองมาเลยครับผมเอาเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อ
แม่ไม่ไหว
ต่อต่อไม่มีพาราไม่มีนะฮะแล้วก็อย่าลืมมาพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับคำก็ได้หรือว่ารูปก็ได้เอาหนึ่งจุดโดนหนึ่งเม็ดหนึ่งจุดตรงไหนก็ได้ของร่างกาย
โอเค
จะใบหน้าจะหน้าอกจะอะไรก็ได้
รูปรูปอะไรก็ได้
รูปอะไรก็ได้ได้ทั้งนั้นนะฮะตรงไหนก็ได้แล้วแต่คนเลยนะฮะหนึ่งเม็ด